เป็นได้เจ้านี่มีหยังขายได้เอ้ย ฮะขายหอยบ่เอ้ย
ไม่ขายหอย
แม่ค้าขายหอยครับนี่ครับนี่
แม่แหละนะคะ
นี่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  ครับหอยไอ้อันนี้ มาลาขี้นกบ่หรือหยังนี่
มากพี่นก
มาลาขี้นกเนาะครับเนาะ หน่อไม้ครับพี่น้องปลาไปต่อขายปลาพี่น้องเลย โอ้เสียงเพลงเนี่ยครับเสียงเพลงเราต้องอย่างเร็วๆเนี่ยเสียงเพลงนะครับเนาะ เสียงเพลงเราเข้าวิดีโอเราบ่ค่อยได้นะครับเนาะเพิ่นจะตัดลิขสิทธิ์ปั๊บปั๊บปั๊บโหลดนะครับเนาะไปไปไป ครับ ไปต่อครับไปต่อครับ ช่วงนี้เป็นพักครับเป็นพักเป็นหญ้านะครับเนาะ นี่ครับ เป็นพักเป็นหญ้านะครับเนี่ยอ๋อป่า น้องเอ้ย ป่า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  ตัวเห็ด ช่วงนี้เห็ดขึ้นนะพี่น้องฝนตกเอ้าอัพเนาะครับช่วงนี้เห็ดจะขึ้นหลายนะครับเนาะฟองสั่นใครอยากกินเห็ดก็ช่วงนี้แหละครับเนาะให้เฝ้ามาครับเพราะว่าอยู่ตลาดลาวนี่เห็ดดกขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไผเข้ามาแล้วก็ได้แม่สบายดี ถอดเสื้อได้หลายแล้วบ่
หลายอยู่จ้ะ
เอาหมานเนาะ
หมานอยู่จ้ะ
สวัสดีครับพี่ทองเปียเป็นแนวได้สบายดีพี่ทองเปียนะครับเนาะ FC นะครับ FC อาจารย์อั๋นนะครับเนาะนะครับอ๋อของหลายขนาดเลย นี่ครับนะครับ แกง
ต้มเฮิงหลายน่ะมันบ่งามเลยเด็ก มันเฮ็ดให้มันดำจ้ะ
จะนั่งนะครับจะนั่ง ได้สดๆเลยก็ได้มีได้ ของดีนะของเยอะนะครับเนาะตลาดลาวธาตุพนมนะครับเนาะ นี่มีข้าวต้มเจ้าประจำครับ มันขายดีขนาดได้ข้าวต้มเจ้านี่ครับพี่น้องเลย สังขยาข้าวปิ้งเนี่ยครับ เรา จะผ่านบ่ได้เด้อครับเจ้านี้เด้อครับผ่านบ่ได้เด้อครับเนาะเจ้านี่เพิ่นมีทั้งมันทั้งเผือกนะครับเนาะพ่อค้าใจดีแม่ค้าใจดีครับเนาะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนาะมาเลือกมาซื้อได้เด้อครับเพิ่นเว้าง่ายครับเนาะ
ครับ
ผู้นี้เพิ่นไปหาเมียน้อยมาครับ เฮามาฮอดแล้วเฮาก็ต้องใส่ไฟในจักหน่อยหนึงนะครับเนาะ
ไม่มีแต่มันกับเผือกยังสุกไม่ทันเลย
มันกับเผือกขายดีขนาดครับเจ้านี่พี่น้องเอ้ยราคาบ่แพงครับเนาะให้มาเว้ามาคุยกันกับพ่อค้าใดแม่ค้าใดนะครับเนาะ
พี่เอาของแม่
เพิ่นขายของหลายขนาดนี้ นั่นเด่นนั่นเด่นโอ้ตัวขายดีขนาดครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มีเวลาคุยกับเฮาดอกไปไปไป
ครับผมครับผม
เพิ่นขายดีครับขายดีครับ เอาไปครับเฮาอ้อมขึ้นครับ นี่ครับมา เห็นได้ครับสวัสดีครับพี่ทองเปียสวัสดีครับนะฮะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์อั๋นนำครับเนาะครับเนาะ มาขอหนึ่งไลค์ขอหนึ่งแชร์ครับเนาะ หนึ่งไลค์หลายๆแชร์ก็ได้นะครับนะ <laughs> พอเป็นกำลังใจครับ ไปครับไป ยาวนะครับยาวนะครับ อ๋อ ของหลายขนาดได้พี่น้องเขาตลาดลาวเนี่ยเนาะ นี่ครับอ๋อ ไม่ว่าจะเป็นของปลากับข้าวสดกับข้าว ดิบมีหมดครับมีไก่อบพี่น้องไก่หมุนครับไก่หมุน นี่ครับ ครับพี่ต้องเปียกินข้าวแล้วบ่ มารอตลาดลาวกับอาจารย์นั้นครับ นี่ตัว เห็นแล้วได้ข้าวปุ้นแบกขายดีอยู่บ่
พอได้ขายอยู่ค่ะ
มื้อนี้เอาน้ำยังมาขายแม่
น้ำปุ่นนะ
น้ำปนด้วยกันนี่ละวะอ๋อตัว นะหาบ่มีเลยได้ข้าวปุ้นแบกนะนี่นะเนาะ ใครอยากกินก็มาเลยนี่มีจานพร้อมเนาะ
นี่จ้า
ขายเท่าไรเดี๋ยวนี้แม่
ชุดละ20จ้า
ชุดละ20เลยเนาะ สมัยก่อนบ้านเฮานี่ขาย3จับบาทบ่
จับสี่จ้า
<laughs> เอาครับมาอุดหนุนแม่เพิ่นครับเนาะ นี่อ๋อตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ ก่อนเลยมาย่างเด้อมาย่างมาซื้อของซอยพี่น้องเขาเด้อ สบายดีแม่
ค่ะ
ขายได้อยู่บ่ขายดีอยู่บ่
ขายกะยากอยู่ขายก็ขายบ่ค่อยได้ดอกเดี๋ยวนี้นะ
แม่นบ่โอ้ คนหลายเนาะ
ค่ะ
คนหลายแต่บ่มีคนซื้อแม่นบ่ <laughs>
คนหลายแต่ไม่มีคนซื้อ เอิ้นเข้ามาซื้อให้แน่
เอาเจ้าดูเจ้าดูเอาเจ้า
มาซื้อต่อเด้อค่ะเด้อแมงแคงเด้อสดๆเด้อค่ะ
ต่อเด้อแมงแคงเด้อเขาต่อได้อยู่บ่
ฮะ
ต่อได้แต่รถบ่ได้
<laughs> ต่อได้แต่รถบ่ได้แม่นบ่
ค่ะ
เอ้ยได้ขายยังเอ้ย
ขายผักค่ะ
ขายผักบ่ ผักหยังนี่เอ้ย
มัดละ5 บาท5 บาท
ฮะ
ผักกันสอง
เขาเอิ้นหยังนะ
ผักพายจ้าพายเอิ้นผักพาย ผักพาย
ผักพายบ่
จ้า
ผักพายนี่เอาไปพายเรือได้อยู่บ่แม่
เอาไปกินกับข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง
บ่ได้แมันบ่ อ๋อ เป็นกับแก้มนะครับเป็นกับแก้มนะครับกินกับข้าวปุ้นกินกับตำบักหุ่งอ๋อสดขนาดนี้ทีละ
มัดละ5 บาทมัดละ5 บาท
ตึงตึงตึงขนาดนี้ ไปต่อครับ ของหลายครับพี่น้องโอ้โห ตรงที่ละอันนี้เขาเอิ้นหยังนี่แม่ อันใหญ่ๆนี่
โอ้ยอดปาล์ม
โอ้ยอดปาล์มเอาไปเฮ็ดหยังกินแม่
แกงเหมือนยอดพร้าวแกงคือหน่อไม้นี่นะ
โอ้สิ โอ้พี่ทองเปียยังบ่กินข้าวก็เป็นในหิวแล้วเนาะมาเบิ่งนี่ของกินหลายขนาดพี่ทองเปีย นั่นนี่มีทั้งโตตอมีทั้งยอดปาล์มเอาไว้แกงคือยอดข้าวนี่แม่เพิ่นเอามาขายนี่
ยอดพร้าวคือแกงหน่อไม้นี่นะ
โอ้โห คือน้ำลายเอือกๆน้ำละทั้ง น้ำผึ้งปลาพี่น้องเอ้ยน้ำผึ้งก็มีขายเด้ ผึ้งปลาเนาะ ผึ้งปลา ผึ้งปลามีปลาพี่น้องเฮา ปลาโอ้โหของหลายขนาด ปลานี่ว่างขายกันขนาดนี้เลยเด้ เนาะ อยู่ไม่ใต้ครับพี่น้องเป็นได้อ้ายสบายดี
สบายดี
ขายได้อยู่บ่อ้ายขายดีอยู่เนาะ นี่ครับ เห็ดผึ้งนะครับเห็ดผึ้ง ไปยางต่อครับยางต่อของขายลายครับของปลาครับนี่ ไม่ไต่พี่น้องเนาะ ไม่ไต่ หวดหนึ่งเขา จังนังนะครับเนาะ นี่ พระโตกบ้านเฮานะครับเนาะพระโตกบ้านเฮาโอ้งานฝีมือเพิ่นคักขนาดได้ เนาะพระโตกรูปหัวใจ ใครอยากได้แนวใดให้มาเลือกเอาเลย มีหลายแบบให้เลือกด้วยนี่ เนาะ ครับ เป็นได้อีนางขายคนเดียวบ่ ขายหยังขายไม่ไต้บ่นาง
ไม่อ่อยไฟจ้ะ
ไม่อ้อยไฟเนาะขายยังไงนาง
ถุงละ20 บาท
ถุงละ20 บาทเนาะโอ้ขายเก่งขายเก่งมีไหมขายนำ เนาะ โอ้กินข้าวดีนะ แม่เดี๋ยวลูกอยู่นี่วะ อ๋อเคยมาไทยแล้วนี่เนาะ เออ เอามาทางนี้มีไอ้ ทานเนาะทานใหม่ขายยังไงนี่แม่
450
450อ๋อ โอ้งานฝีมืองานใหม่เนาะนี่ราคาส่ำนี่บ่แพงเลยครับ เนาะบ่แพงบ่แพง ครับ450 บาทใหม่บ่อ๋อตัวนี้เนาะบาทใหม่คล้ายๆบาทบ่เขาว่าอย่างไร
แม่นแม่น
คล้ายๆบาทใหม่นะครับ
เป็นไม้ซักจ้ะ
ตัวนี้เท่าใด
คือกัน
450โอ้ราคาบ่แพงเลยครับเนาะ โอ้คักขนาดเนาะ งานฝีมือล้วนๆเลยเด้ครับนี่ งานฝีมือล้วนๆมีทั้งผ้าโตกมีทั้งนี่ อันนี้เขาเอิ้นหยังเอ่ย ฮะ ผ้าโอบเนาะไว้ใส่ของนี่โอ้งานใหม่เด้พี่น้องเลย หายากเลยครับนี่ หายากบ่ค่อยมีขายเลยครับเนาะ 450กันบ่นี่เฮ้ยราคาบ่แพงเลยครับเนาะใครต้องการแบบงานฝีมืองานใหม่งานหยังที่ไปเฮ็ดงานนี่มาซื้อ เอาไปเฮ็ดได้เลยนะครับเนาะ เพราะว่าคันเฮา ไปสั่งเขาเฮ็ดหรือไปเฮ็ดหยังนี่โอ้ราคาหลายตังค์เลยบ่แม่นถูกๆเด้ครับเนาะ ตัวนี้ ถือว่าราคาดีครับราคาดีมาอุดหนุนแม่เพิ่นนะ เอามันๆครับ ทางนี้เฮ็ดครับพี่น้อง ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่ครับ ไปครับไผเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจครับ เนาะ โอ้เสียงเป็นเท่าไหร่ครับเนาะแจ้งเข้ามาได้ครับเสียงชัดเจนดีอยู่บ่ นะครับ เสียงชัดเจนดีอยู่บ่ภาพชัดเจนดีอยู่บ่นะครับเนาะทักทายเขามาบอกแน่ครับเนาะว่าเป็นอะไรยังไงต่อก็ได้อยู่บ่นะครับเนาะ ไปครับ ย่างต่อครับย่างต่อ ไปกันต่อครับยาวๆครับยาวๆนะครับ ของขายหลายครับของขายหลายนะครับ ทางพี่น้องสปป.ลาวเฮาเพิ่นถามว่าขายของในของขายหลายขนาดครับ
เปลี่ยนกลับมาก็ให้เห็น
ไปย่างกันไปเบิ่งเรื่อยๆครับนะครับ
บัวจะไม่ได้มาบ่
ทางนี้ก็เป็นพวก กระทงกระเทียมหอมแดงหอมเจียวครับเป็นขายเป็นถุงเป็นสอบ ราคาขายส่งล้วนๆเลยครับปลาน้ำโขงช่วงนี้ปลาขึ้นนะครับเนาะเป็นหน้าฝนครับ ราคาก็เลยบ่แพงและแถมปลาออกหลายน้ำครับเนาะใครที่มักกินปลาน้ำโขงนี่มันบ่คาวนะครับเนาะ มันบ่คาวใครมักกินปลาน้ำโขงช่วงนี้ต้องหากินครับของหลายครับเนาะ พี่ประนอมนะเสียงชัดเจนดีมากอุ้ยขอบพระคุณครับนะฮะทักทายเข้ามาแจ้งด้วยนะฮะจะได้ทราบว่าเสียงโอเคไหมนะอาจารย์มื้อนี้ว่างบ่ เจอ กันทาง inbox จ้าจ้าจ้า FC ผมนะครับเนาะ มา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 นะครับ น้องเปียพี่น้องเปียโอ้ FC ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ มามาครับ กระโปรงกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าของหลายขนาดครับพี่น้องเลย มาครับมาครับของหลายหลายตลาดลาวบ้านเฮาเนี่ยมา